อะไรกันเนี่ย เอา Knorr มาวางนะครับ บริการหมอคอม 1414 พระจะมาทำอาหารให้คุณกินโดยเป็น Knorr โจ๊ก คืออ่านข่าวที่เพื่อนๆแชร์กันในโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยครับ เรื่องของ Knorr Thailand มีการเข้าไปเป็น partner กับทาง Be My Eyes เป็นตาให้ฉันหน่อยช่วยเหลือ คนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นผู้พิการทางสายตานะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งผมก็เลยไปเข้า 7-Eleven มา นี่ได้มา2ซองเป็น Knorr โจ๊กนะครับ เขาบอกกันว่าจะมี QR code อยู่เนี่ยฝั่งนี้น่าจะมีนะส่วนฝั่งนี้มีไหมไม่มีใช่ปะ ถ้าเห็นไม่ครบขออภัยนะครับ ถ่ายเอง ด้วยตัวคนเดียว ซึ่งผมเป็นคนตาบอดเนาะก็คนที่เข้ามาติดตามก็ขออภัยด้วยถ้าถ่ายไม่ตรงยังไงเนาะก็ให้เข้าใจว่าเป็นคนตาบอดถ่ายเองด้วย ซึ่ง เห็นถามน้องที่เซเว่นมาเขาบอก QR code อยู่ประมาณแถวๆนี้ป่ะเนี่ยแถวๆนี้นะทั้ง2ถุงเลย ไปอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ในอนาคตนะครับ สแกน QR code ไปจะมีข้อมูลเป็น audio ให้กับ ผู้ที่ต้องการเข้าถึง แต่ปัจจุบันผมลองแล้วสแกน QR code ตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตผมเข้าไปที่เดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนั้นไว้ก่อนนะ
16นาฬิกา 6 นาที ศูนย์ควบคุมบ้านปุ่มสแกนรหัสปุ่ม
สแกนรหัสปุ๊บ
สแกนรหัส
ตอนนี้ผม
ตู้สแกนโค้ดค้นหาม่านหน้าจอเปิดใช่อยู่ ม่านหน้าจอปิดใช่อยู่
เดี๋ยวก็น่าจะส่องประมาณนี้เนาะเดี๋ยว
ตู้สแกนโค้ดที่อยู่ 12% no จุดปลอดภัยและตรวจสอบแล้ว
เนี่ยครับ ช้าหน่อยครับ กว่าผมจะสแกนได้หน้านี้เขาก็จะพามาที่
ตัวเลือกรูปแบบโหลดใหม่ปุ่มปิดปุ่มที่อยู่ no ตัวเลือกรูปที่อยู่ no จุดปลอดภัยและตรวจสอบแล้ว
เขาก็จะมาที่ knorr.com เปล่าครับใช่ไหม
ปิดที่อยู่ no จุดปลอดภัยและตรวจสอบแล้วตัวเลือกรูปแบบโหลดใหม่ปุ่ม
knorr.com
skip to link to home page เมนูปุ่มยุบอยู่สูตรอาหารปุ่มรายการแรกจุดสังเกตยุบอยู่การเรียนรู้หน้าจอการหลบเสียงความเร็วการอ่านการเลือกตัวหนังสือบรรทัดคำตัวอักษรแก้ไขเสียงเสียงแถบควบคุมฟอร์ลิงก์เริ่มต้น
เนี่ย เขาก็จะพามาเดี๋ยว เริ่มต้น
เปิดเตาให้พร้อมหัวข้อระดับที่1แล้วมาอร่อยพร้อมสุขภาพดีด้วยกันเถิดสิ่งที่น่าสนใจเครื่องหมายจุด4อัน
เนี่ย นะคือยังไม่ได้ไป
หัวข้อระดับที่2
QR code เนี่ยยังจะไม่ได้เข้ามาเป็น QR code ที่ใช้ในฟีเจอร์ปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาต
แถบเลื่อนแนวตั้งก้าวหน้า
อยู่กับ Knorr ตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ
0% สามารถปรับได้ ใช้1 16 นาฬิกา9 นาทีรายการบนแบบฐานะ
สองโอ้ยเมื่อกี้ส่องไงไม่ตรงขออภัยนะผมรู้สึกผมเอียงละ
ใช้สามเหลี่ยมปัดลงเพื่อให้การ โหลด
ดังนั้น
ดอกโทรศัพท์
เดี๋ยวเราลอง
หน้าที่1 จากขา2ริด Be My Eyes แต่2ครั้งเพื่อเปิด
สื่อนี้ทำเพื่อนคนตาบอดและคนสายตาเลือนรางที่ใช้งาน voice over หรือ talk back ก็ตามนะครับ แต่ผมสาธิตบน voice over นะครับ เข้าไปเหมือนกันแหละครับ ก็คือเปิดแอปพลิเคชัน Be My Eyes Sign In ให้เรียบร้อยนะครับเข้าไปที่แอป Be My Eye
Be My Eyes ทำงานอยู่ ด้วยกำลังเริ่มกล้อง Be My Eyes
ตอนนี้ผมอยู่ที่แท็บ Be My AI Tab นะครับ ผมลองดูแล้ว คุณจะใช้แท็บนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองวางตัวนี้ลงไป แล้วก็ผมยกสูงขึ้นมาอาจจะติดกล้องนี้หน่อยนะครับ แล้วผมก็กดถ่าย แชะกดปุ่มเพิ่มเสียงได้เลยเนี่ย
กำลังวิเคราะห์ภาพกรุณารอสักครู่
เขาบอกกำลังวิเคราะห์ภาพ อันนี้ถ้าเราใช้ยังไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ของ Knorr ที่เป็น partner กับ Be My AI เนาะเรามาใช้ความสามารถของการใช้ Be My AI ตามปกติเลยเนี่ย ดูที่เขาจะตอบ
บรรจุภัณฑ์สีเขียวของผลิตภัณฑ์ Knorr มีข้อความว่ากันชงจอกจอกต้อง Knorr จอกและซุปก้อนรสหมูมีรูปภาพของซุปก้อนและข้อมูลโภชนาการด้านล่างข้อความอื่นๆบนบรรจุภัณฑ์มีรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนผสมและวิธีการใช้มีบาร์โค้ดและ
อันนี้น่าจะเป็น
QR โค้ดอยู่ด้านข้าง
เนี่ยมีบาร์โค้ดและ QR code อันนี้มันก็จะดูได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเราจะใช้แบบคุยกับ Knorr โดยตรงเนี่ยผมแนะนำให้
ด้วย Siri คุณสามารถพูดว่าด้วย Siri คุณสับปิดเคล็ดลับปุ่ม
เดี๋ยวนะ ปิดอ๋อเดี๋ยวนี้
ด้วย Siri คุณสามารถพูดว่าบรรยายอย่างรวดเร็วด้วย Be My Eyes
อ๋อ Be My Eyes สามารถใช้บรรยายอย่างรวดเร็วด้วย Siri ได้แล้วเหรอเนี่ย
ปิดเคล็ดลับปุ่ม
เดี๋ยวค่อยลองมาใช้เนาะบรรยายอย่างรวดเร็วนะใครอยากไปใช้ก่อน
ปิดเคล็ดลับ ใช้กล้อง 16:11 นาที
แล้วก็
บรรจุภัณฑ์สีเขียวของผลิตภัณฑ์หน้าที่1จาก1ด้านลังปุ่มลังปุ่ม
เราล้าง
ลัง
ปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปดูที่ฟีเจอร์ที่เขาใส่มานะครับก็คือเราเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพื่อนๆไปอยู่ที่
16:11 นาที รายการแท็บเลือกอยู่ Be My AI แท็บบริการ Directory ชุมชนแท็บ4บริการ Directory แท็บ3จาก5
มาที่แท็บที่ 3 ด้านล่างตรงกลางหน้าจอตรงกลางเลยเนาะบริการ Directory ครับผม 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป พอเราเข้ามาในบริการ Directory แล้วครับ
ค้นหาช่องค้นหา
แล้วให้เราปัดขวามาที่อาหารและเครื่องดื่มครับ
แต่2 ครั้งเพื่อแก้ไข ทางเทคนิคกลุ่ม
เนี่ยทางเทคนิค
องค์กรคนตาบอดกลุ่ม
องค์กรคนตาบอด
อาหารและเครื่องดื่มกลุ่ม
อาหารและเครื่องดื่มครับเราให้มาที่เมนูนี้อาหารและเครื่องดื่ม1นิ้วแตะ2ครั้งตอนนี้มีอันเดียวเลย
Be My Eyes Knorr ประเทศไทย New Thailand ปิดกลุ่ม
นี่ครับ เดี๋ยวผมลองปัดขวามา
รายการแท็บขอความช่วยเหลือแท็บ1จาก 5 Knorr ประเทศไทย New Thailand ปิดกลุ่ม
เนี่ยเหลือมีอันเดียวเลยคือ ปัดซ้ายกลับมา Knorr Thailand เนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับ Knorr Thailand เนี่ย ตอนนี้มีอะไรให้เราใช้บ้างครับณปัจจุบันแต่ QR code ที่บรรจุภัณฑ์ปัจจุบันผมลองแล้วยังไม่ support นะครับเขาบอกว่าต้องเป็น QR code ในอนาคตเนาะ ซื้อมาแล้วตอนนี้จริงๆอยากทำสื่อให้กับเพื่อนๆนี่แหละ
Partner
เนี่ยตอนนี้
Knorr ประเทศไทย New Thailand
Knorr ประเทศไทยตอนนี้เป็น
Partner
ปัดขวามาเป็น partner ปัดขวามา
Knorr อยากให้ทุกๆมื้อมีแต่สิ่งดีๆและเป็นช่วงเวลาดีๆของครอบครัวไทยทุกครัวเรือน
นี่อยากให้เป็นช่วงเวลาดีๆของครอบครัวไทยทุกครัวเรือน ตอนนี้
ข้อมูลปุ่ม
มีข้อมูลตรงนี้กดเข้าไปก็จะเป็นข้อมูลว่าเอ๊ะมันมีนู่นนี่นั่นของ Knorr หรือเปล่าปัดขวามา
เวลาทำการปุ่ม
เวลาทำการก็คือเวลาทำการที่เราจะ ใช้ partner ตัวนี้ได้ปัดขวามา
ภาษาที่รองรับ
ภาษาที่รองรับ
ไทย
เนี่ยภาษาไทยคุณโทรไปน่าจะคือเขาก็จะมีบริการโทรปัดขวามา
เพิ่มในรายการโปรดปุ่ม
เนี่ยปัดขวามา
Contact Knorr ประเทศไทย New Thailand ปุ่ม
เนี่ย contact Knorr ประเทศไทยเนี่ยครับเราก็เคาะ1นิ้วแตะ2 ครั้ง
Contact Knorr โทรบวก66 2 7 3 9 4 0 0 0
ก็เป็นเบอร์โทรนี้เนาะ Knorr ประเทศไทยนะครับอันนี้เขาใส่ไว้ในนี้แสดงว่าสาธารณะผมเผยแพร่ได้
ยกเลิกปุ่ม
ผมยกเลิกไปก่อนถ้าคุณกดโทรที่เนี่ย
โทรบวก 66 2
โทรไปก็จะเป็นน่าจะเป็น call center ของ Knorr Thailand นะครับแล้วก็จะมีน่าจะมีผู้ช่วยทางเทคนิคให้กับข้อมูลที่คุณต้องการผ่านผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย
7 3ยกเลิกปุ่ม
ผมยกเลิกไป
Be My Eyes Contact คนอแชร์กับ
เอ๊ะแล้วทำอะไรได้อีกเนี่ย
Be My AI
อ๋อ แล้วก็มีให้แชทกับ Be My AI ซึ่งเป็นแชทของ Knorr Be My AI เนี่ยครับ
รายการแท็บขอความช่วยเหลือแท็บแชร์กับ
หมดแล้ว
Be My AI
เราลองแชทกับ Be My AI ครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งก็จะเป็น AI อย่าง Knorr
กรุณารอสักครู่ Be My AI กำลังเขียนข้อความ
Knorr เนี่ยครับ
Be My AI สวัสดีค่ะ Be My AI สวัสดีค่ะ ฉันคือ Be My AI ผู้ช่วยลูกค้าของ Knorr Thailand ค่ะ ฉันสามารถช่วยคุณเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Knorr ได้ค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือ หรือสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Knorr ไหมคะ
เขาก็เป็น AI เฉพาะนะครับ AI เฉพาะที่เป็นใช้สอบถามข้อมูลของ Knorr Thailand อย่างถ้าคุณอยากจะแชทเฉยๆ คุณก็ปัดขวามา
เพิ่มภาพปุ่ม
อ่ะตรงนี้เพิ่มภาพได้คืออย่างเช่นนี่เราเพิ่มภาพสินค้า เดี๋ยวเราผมจะลองเพิ่มภาพสินค้าอีกถุงนึงแล้วกันนะ
ข้อความเพิ่มภาพปุ่ม
เพิ่มภาพเคาะเข้าไปที่เพิ่มภาพ
กำลังเริ่มกล้อง Be My Eyes
แล้วผมก็เอาสินค้าตัวเดิมเลยแล้วกันลองสินค้าตัวเดิมผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าตรงนี้จะถ่ายได้ไหมนะ แล้วผมก็ลองกดปุ่มเพิ่มเสียงปึ๊บ ถ่ายไปแล้ว
Be My Eyes ลบภาพปุ่ม
เขาก็จะบอกมีให้ อันนี้ผมอาจจะเอาไปชิดเกินไปนะ ก็มีให้ลบภาพตรงนี้ผมก็มือสั่นด้วยเมื่อกี้ผมปัดขวามา
ภาพ
เนี่
เพิ่มข้อความช่องล่างข้อความปุ่มส่งข้อความปุ่ม
ย ผมก็กดส่งข้อความไปเลยไม่ถามยังไม่ถามอะไรครับ ปัดขวามาที่คำว่าส่งข้อความแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งก็คือเมื่อกี้ผมยกขึ้นเพื่อถ่าย Knorr โจ๊ก Knorr สูตรใดสูตรหนึ่งน่าจะเป็นตัวเดิมนะสูตรหมูแหละกดส่งข้อความไปดูซิมันจะตอบต่างกันกับ Be My AI ปกติ
กรุณารอสักครู่ Be My AI กำลังเขียนข้อความ
ไหม
กรุณารอสักครู่ Be My AI กำลังเขียนข้อความ
เนี่ยครับเขาก็จะ Knorr AI ซึ่งอยู่ในภายใต้ของ Be My AI เนี่ย
Be My AI นี่คือผลิตภัณฑ์ Be My AI นี่คือผลิตภัณฑ์ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปของ Knorr รสหมูค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้ข้าวหอมมะลิแท้ และมีส่วนประกอบหลักคือข้าวหอมมะลิ 78%น้ำตาล 3.6%เกลือเสริมไอโอดีน 2.5%หมูบดปรุงรส 2.2%น้ำมันปาล์ม 1.5%และส่วนประกอบอื่นๆค่ะ วิธีการเตรียมคือเติมน้ำร้อนลงในถ้วยแล้วคนให้เข้ากัน
เนี่ย
รอประมาณ 3 นาที แล้วก็พร้อมรับประทานค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้
คือถ้าเรามาแชทกับ Knorr AI โดยตรงเนี่ยมันจะได้ข้อมูลทั้งเนี่ยมีเรื่องของ เยอะเลยเมื่อกี้วิธีการชงวิธีการทำกินด้วย ส่วนแล้วก็วิธีการที่มี อะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะปริมาณเขาเรียกสารอาหารใช่ไหม เราสามารถปัดขวามาปัดซ้าย
ข้อความของคุณภาพ
ปัดขวา
ไม่ Be My AI นี่คือผลิตภัณฑ์ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปของ Knorr รส
เนี่ย เป็นข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปเหรอคือโจ๊กป่ะใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยอ่านซ้ำได้ปัดขวามา
เพิ่มภาพปุ่ม
เพิ่มภาพใหม่ได้ปัดขวามา
ข้อความช่องป้อนข้อความ
ตรงนี้ถามเพิ่มได้อย่างเช่นผม
กดสองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำชี้
1นิ้วแตะ2ครั้งถามเพิ่มไป
ข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุด
เดี๋ยวผมจะพิมพ์นะ
Cat P
เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน
Cat แป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทยแป้นพิมพ์ถัดไป
แล้วก็ถามไปถามเพิ่มไป ต้องใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการต้ม ตัวนี้รวมถึง ต้องใช้เวลากี่นาที ในการที่เราจะได้กิน ถามภาษาชาวบ้านเลย
แทรกต้องใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการต้มตัวนี้รวมถึงต้องใช้เวลากี่นาทีในการที่เราได้กลิ่นแล้ว
ได้กลิ่นเหรอ เดี๋ยวนะ
ขอขวดลบนอหนูเอก สระอิ
ผมลบหน่อยนะ
นอลิง
ได้กินได้กิน
สระอิสระอิยอยักษ์นอหนูนอหนู
แล้วก็กด ส่ง
Be my eye นี่คือผลิตภัณฑ์ข้าวต้มเพิ่มภาพข้อความล้างข้อความส่งข้อความ
แล้วเราก็ปัดมาที่ส่งข้อความแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งส่ง
ส่งข้อความไม่ให้กรุณารอสักครู่ Be my eye กำลังเขียนข้อความ
เขาก็จะถาม คำถามต่อเนื่องจากรูปภาพเนี่ยที่ คุณ
Be my eye สำหรับข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป Knorr รสหมูนี้คุณสามารถใช้น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 80100 องศาเซลเซียสค่ะหลังจากเติมน้ำร้อนลงในถ้วยแล้วให้คนให้เข้ากันและรอประมาณ3นาทีก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะหากมีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยอื่น
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาก็บอกเลยใช้น้ำ80องศาคุณอยากได้ร้อนน้อยหน่อยก็80องศาอยากได้เดือดเลยก็100องศาคือแล้วก็ใช้เวลา 2-3 นาทีแล้วก็คนให้เข้ากันก็จะได้ มากินเลยแล้วอีกถุงหนึ่งอ่ะถามต่อเลยดีกว่าเนาะ อีกอันนึงอย่างเช่นซองเนี้ย ซองนี้มันเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเองก็ถ่ายเองด้วยซองนี้ มาวางแล้วเนาะไม่รู้ด้านหน้าด้านหลังด้วยความหัวเปล่าไม่รู้ด้วยแต่ไม่คว่ำหัวหรอกที่ฉีกมันอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วผมก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่เพิ่มภาพปัดซ้ายมาที่เพิ่มภาพแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ข้อความเพิ่มภาพปุ่ม ยกเลิกกำลังเริ่มกล้อง Be my eyes
แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นนะครับแล้วปัดไปหาปุ่ม
ถ่ายภาพปุ่ม
ถ่ายภาพแล้ว1 นิ้วแตะ2 ครั้งก็ได้หรือกดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วผมปัดมาที่
กำลังใช้กล้องหลัง ยกเลิกถ่ายภาพปุ่ม
ถ่ายภาพก็ได้ใช้วิธีที่ 2แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งถ่าย
กำลังใช้กล้องหลัง ถ่ายภาพ Be my eyes ลบภาพปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวาไป
ภาพเพิ่มข้อความล้างข้อความส่งข้อความปุ่ม
ส่งเลยส่งเลยปึ๊บส่งไป
กรุณารอสักครู่ Be my eye กำลังเขียนข้อความกรุณารอสักครู่ Be my eye กำลังเขียนข้อความ
ตัวนี้ถุงนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้ด้านหลังเปล่านะโอ้โหอันนี้ตอบช้าเลยอ่ะ
Be my eye กำลังเขียนข้อความอยู่ Be my eye นี่คือผลิตภัณฑ์ Be my eye นี่คือผลิตภัณฑ์ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป Knorr รสไข่ชีสซี่ค่ะผลิตภัณฑ์นี้ใช้ข้าวหอมมะลิแท้และมีส่วนประกอบหลักคือข้าวหอมมะลิ
อ๋อ
78% น้ำตาล 3.3% เกลือเสริมไอโอดีน 2.5% ไข่คน 1.6% และส่วนประกอบอื่นๆค่ะวิธีการเตรียมคือเติมน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ
อะไร
80100 องศาเซลเซียสลงในถ้วยแล้วคนให้เข้ากันรอประมาณ3นาทีก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะหากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆของเพิ่มภาพข้อความช่องป้อนข้อความ
เดี๋ยว ถามต่อ
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อน
อันเนี้ยเขาให้มาหมดเลยทั้งพวกสารอาหารต่างๆว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์มีเกลือไอโอดีนมีไข่คนอะไรเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ใช้น้ำอุณหภูมิเท่านี้ชงประมาณกี่นาทีประมาณนั้นแล้วก็ถามต่อไปว่า แล้วมีรสชาติอื่นอีกไหมครับ
แทรกแล้วมีรสชาติอื่นอีกไหมครับแล้ว
ผมปัดมาที่ช่องป้อนแล้วก็พิมพ์ลงไปด้วยป้อนข้อมูลด้วยเสียงนะผมแล้วพอเคาะที่ช่องแก้ไขแล้วผมใช้2นิ้วเคาะ2ครั้งพูดเสร็จก็2นิ้วเคาะ2ครั้งแล้วก็ปัดขวามาด้วย1 นิ้ว
ล้างข้อความปุ่มส่งข้อความ
ที่ส่งข้อความแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
ส่งข้อความไม่ให้เลือกกรุณารอสักครู่
ไป
Be my eye กำลังเขียนข้อความ
อันนี้มีรสอะไรนะรสชีสซี่เมื่อกี้ใช่ป่ะผมซื้อมา 2 รส
Be my eye ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปของ Knorr มีหลากหลายรสชาติให้เลือกค่ะนอกจากรสหมูและรสไข่ชีสซี่แล้วยังมีรสชาติอื่นๆเช่น 1. รสไก่ 2. รสกุ้ง 3. รสต้มยำคุณสามารถเลือกซื้อรสชาติที่คุณชื่นชอบได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือร้านค้าออนไลน์ค่ะหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือรสชาติอื่นๆสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
อันนี้คือเป็นเบื้องต้นนะคุณคิดอะไรออกอย่างเช่น อย่างเช่น
ลากขั้นยาเครื่องหมายทับลากขั้นยาส่งข้อความไม่ให้เลือกปุ่ม
อันนี้เราอยู่ที่
ชอช้างนอลิงขอขวดลบ
ป้อนช่องป้อนข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยผมก็ขออนุญาตถามต่อไปอีก แล้วแนะนำให้ใส่พวก หมูไก่กุ้งหรือผักอะไรลงไป ในรสชาติไหนถึงจะอร่อย
แทรกแล้วแนะนำให้ใส่พวกหมูไก่กุ้งหรือผักอะไรลงไปรสชาติไหนถึงจะอร่อยแล้ว
แล้วเรา
Be my eye ข้าวต้มกึ่งแถบเลื่อนเพิ่มภาพข้อความแล้วล้างข้อความส่งข้อความ
ก็ปัดแตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดมาที่ส่งอีกทีถามเหมือนเราอยากรู้อยากเห็นอ่ะอยากรู้อะไรก็ถาม
ส่งข้อความกรุณารอสักครู่ Be my eye กำลังเขียนข้อความ
หมอคอมช่างถามนะเนี่ย ผมก็ซื้อมาห่อเท่าไหร่นะเดี๋ยว ลองไป
Be my eye กำลังเขียนข้อความอยู่
เนี่ย คือก็ เป็น
Be my eye การเพิ่มส่วนผสมเพิ่มเติมลงในข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปของ Knorr สามารถทำให้รสชาติอร่อยและหลากหลายมากขึ้นค่ะนี่คือคำแนะนำสำหรับการเพิ่มส่วนผสมในแต่ละรสชาติ 1. ดอกจันดอกจันรสหมูดอกจันดอกจันสามารถเพิ่มหมูสับหรือหมูชิ้นบางๆลงไปได้ค่ะเพิ่มผักเช่นต้นหอมซอยหรือผักชีเพื่อเพิ่มความหอม 2. ดอกจันดอกจันรสไก่ดอกจันดอกจันเพิ่มเนื้อไก่ต้มฉีกหรือไก่สับลงไปและสามารถใส่เห็ดหอมสดหรือแครอทหั่นเต๋าเพื่อเพิ่มความหวานและสีสัน
โอ้โห
3. ดอกจันดอกจันรสกุ้งดอกจันดอกจันใส่กุ้งสดหรือกุ้งแห้งลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติทะเลและสามารถเพิ่มผักเช่นผักชีฝรั่งหรือขึ้นฉ่ายเพื่อเพิ่มความสดชื่น
บอกมาทุกรสเลย ต้มยำเหรอ
4. ดอกจันดอกจันรสต้มยำดอกจันดอกจันเพิ่มกุ้งสดหรือปลาหมึกและใส่เห็ดฟางหรือเห็ดเข็มทองพร้อมทั้งใบมะกรูดฉีกและพริกขี้หนูเพื่อเพิ่มความเผ็ดและหอม
อ๋อเมื่อกี้รสอะไรอ่ะ
5. ดอกจันดอกจันรสไข่ชิสซี่ดอกจัน
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันคือคุณที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แค่ถ่ายสินค้าลงไปแล้วก็ถามอะไรเพิ่มถามอะไรเพิ่มเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นของ Knorr นี่ก็เป็น Be My AI ร่วมกับ Knorr Thailand เป็น partner ซึ่งกันและกันทำให้ เราสามารถที่ใช้ การดูสูตรอาหารการวิธีการปรุง รวมถึงเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยไอตัว QR code หรืออะไรเนี่ยมันจะเป็น audio เพิ่มเติมไปด้วยเลยส่องปุ๊บมันจะเป็น audio แต่ตอนนี้เท่าที่ผมลองเขาบอกว่าต้องเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในอนาคตผลิตภัณฑ์ณปัจจุบันเราต้องใช้วิธีเข้าที่ Service Directory ตรงนี้แล้วก็มาหาอาหารและเครื่องดื่มแล้วไปที่ Knorr Thailand แล้วก็เลือกที่จะแชทคุยกับเขานะ ผมก็ ไปต้มกินก่อนดีกว่าเนอะสองห่อนี้ใครจะช่วยมาช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้ผมบ้างเนี่ยสื่อนี้ ลงทุนเองรีวิวเอง Knorr Thailand ครับผมรีวิวให้แล้ว ไปซื้อมาจาก 7-Eleven แถวบ้านด้วยเนาะก็ซื้อมา2ห่อ มันยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกแต่ผมถ้าซื้อมาแล้วผมไม่ได้กินอ่ะบางทีผมก็เลยต้องซื้อของที่ผมจะต้องกินเองนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆที่เพื่อนๆแชร์กันมาผมเองมาลองทดลองว่ามันใช้งานแบบไหนไปอย่างไรแล้วก็ถามอะไรได้บ้างเบื้องต้นนะนี่ผมก็คิดมันแบบสดๆเลยว่าเอ๊ะจะถามอะไรยังไงใครที่สงสัยอะไรอย่างไรโทรเข้าบริการหมอคอมที่สายด่วนหมายเลข1414เมนูหลักกดโทรติดอะกด9แล้วกด1เลยหลังจากนั้นผมจะให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับขอบคุณทาง Be My AI ที่ทำสิ่งดีๆขึ้นมาขอบคุณ Knorr Thailand ละกันที่
ไฟหน้าจอรีลง
ทำสิ่งดีๆที่คนตาบอดเราก็เข้าไปใช้งานและเข้าถึงข้อมูลของคุณมากขึ้นได้ขอบคุณจริงๆครับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม